สวัสดีค่ะ พบกับช่องกัญญาวีชาแนลอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้นะ หัวข้อนะคะ ทุกคนสนุกสนุกนะคะ <laughs> อืมเตียงหักนะเรื่องเล็กกระเจียวเล็กสิเรื่องใหญ่นะคะ ทุกคน เออ ช่วงนี้นี่ข่าวนี่ออกมาเยอะนะคะ เตียงหงเตียงหักกันนะคะ อืม นี่แอดจะมาเล่าประสบการณ์ของแอดให้ฟังนะแอดไม่ได้พาดพิงใครนะคะ ทุกคนแต่ก็เข้าไปดูดูแล้วมีเตียงหักกันนะคะ เออ เออ ออกมานั่งร้องห่มร้องไห้แอดก็ เคยเจอนะคะ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะมีความรู้สึกยังไง จะมีความรู้สึกนึกคิดยังไงนะคะ เจอมาแล้วแอดเองเจอนะนี่เอาเอาประสบการณ์ชีวิตตัวเองมานะคะ แต่รุ่นแอดนี่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ของรุ่นแอดนี่คือ เสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครนะคะ แต่ยุคนี้เขาบอกว่า เตียงหักนะเรื่องเล็กกระเจียวเล็กสิเรื่องใหญ่นะคะอืมของแอดก็เป็นค่ะทุกคนมันเป็นมันต้องมีทุกคนนะคะ มีแต่ว่าเราจะสู้กับมันยังไงนะคะ เราจะต่อสู้เราจะยืนหยัดกับชุด กับผัวของเราได้ยังไงนะคะ ทุกคนเออของแอดนี่ทะเลาะกันคิดว่ากระทะนี่ ยุบอ่ะทุกคน เออ ทันกระทะก็คือกระทะทันสากกระเบือก็คือถักสากกระเบือนี่พูดเรื่องจริงนะไม่ได้เอาเรื่องโกหกตอแหลมาพูดนะคะ ทุกคนในเรื่องนี้นี่คือชีวิตของแอดจริง ๆนะคะ ทะเลาะกันเนี่ยเรื่องผู้หญิงนะคะ อืม ของแอดนี่ขนาดถึงขั้นว่า แอดตามไปถึงบ้านผู้หญิงนะคะ ทุกคน <laughs> มีดไปด้วย นะพกไปด้วยเลยนะ ไปถึงยังไงรู้ไหมไปถึงตอนเช้าเลยนะคะอ่า เจ้าผัวก็นั่งแหม เสื้อไม่ใส่นะคะ นุ่งแต่ผ้าขนหนูนะคะ นั่งซดกาแฟหนวดดำอ่ะทุกคน <laughs> แต่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าแอดไปถูกได้ยังไงนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตลาดไงคะมันอยู่ในมันอยู่ที่อ่าเป็นสวนเป็นสวนยางนะคะ ฝ่ายผู้หญิงก็กำลังล้างรถนะคะ ส่วนเขาก็นั่งจิบกาแฟแหมเพลิดเพลินจำเริญใจนะคะทุกคน ให้นึกสภาพนะไอการที่เราไปตามและเจอสภาพอย่างนั้นนะมันจะมีความรู้สึกยังไง ไม่มีใครมานั่งร้องไห้กระซิกกระซิกหรือว่าดีใจหรอกนะคะ ทุกคนมันจะมามีแต่อารมณ์ขึ้นนะคะ ของแอดนี่ขึ้น ชักมีดกล้าว วิ่งเข้าไปเลยค่ะทุกคนพอเห็นว่าเป็นใช่แน่แล้วนะคะไม่ผิดบ้าน ไม่ผิดบ้านนะคะ ผลเป็นยังไงรู้ไหมคะ วิ่งเว้ยวิ่งนะคะ อ่า ตัวสามีสุดที่รักก็วิ่งนะคะทุกคนวิ่งไปนี่แบบผ้าขนหนูหลุดแต่ทุกคนไปเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวนะคะวิ่ง เราก็ไล่ไม่ไม่ทันหรอกเราพูดกันจริงๆเราก็ไล่กันไม่ทันแหละ นะแต่ผู้หญิงอะเขาไม่รู้นะ อ่าว่าว่า ยอดเจ้าชู้ของเรานี่ มีเมียอยู่แล้วนะคะเออเดินกลับมานะคะเดินกลับมาแล้วก็มาคุยมาบอก บอกว่านี่นั่นนะ ของฉันนะไม่ใช่ของเธอนะเธอคิดยังไงก็คิดเธอจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็คิดเอานะคะคงจะคิดหนักแล้ว <laughs> เมียบุกถึงที่ไม่สน พระอินทร์พระพรหมทุกคนไม่สนว่าพระอินทร์พระพรหม ตรงไหนไม่รู้บุกถึงที่ไม่รู้บ้านใครแต่เราก็ไม่ได้ไปทำร้ายผู้หญิงนะเราก็ไม่ได้ไปด่านะเราไปเอาเฉพาะของเราลากหัวกลับมาอยู่หัวกลับมาบ้านมันวิ่ง <laughs> คนผู้ชายแบบนี้นะคะทุกคนผู้ชายเจ้าชู้นี่ส่วนมากจะไม่ค่อยสู้เมียนะนี่เรื่องจริงนะคะ <laughs> ถ้าพอนึกย้อนหลังเลยนะคะทุกคนแล้วก็มันก็ขำนะขำชีวิตว่าเออนี่เรา เป็นหนักถึงขนาดนี้เลย ทำไปได้ยังไงอะไรอะไรขนาดนี้นะคะอ่าทีนี้เล่ากันต่อดีกว่ายังไม่จบเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะทุกคน อ่า ตามไม่ทันเราก็กลับบ้านแต่เราไม่มาบ้านเรารู้แล้วตรงนี้ไม่กล้าอยู่แน่นอนนะคะอย่างน้อยเขาก็ต้องต้องกลับไปบ้านแม่แน่เลย เราก็ออกจากตรงนั้นมาก็ขับรถไปนะคะไปคอยที่บ้านแม่เขาอะอืมที่บ้านของเรานี่คงจะไม่มาไม่กล้ามาแน่นอนร้อยทั้งร้อยไม่กล้าเข้าบ้านแน่นอนก็ไปรออยู่ที่โน่นจริงอ่ะทุกคนไม่เกินเที่ยงขับรถแล้วหัวพลืดเข้ามาเอาเห็นรถจอดเอานี่ <laughs> เอานี่มันมาอยู่นี่ เลี้ยวหัวไปอ่ะทุกคนเลี้ยวหัวแบบพลืดไปเลยไปเลยบ้านไปเลยค่ะทุกคนพอเห็นนะคือรถบ้านไม่ได้อยู่ริมถนนสักเท่าไหร่เลยแต่เขาขับขับผ่านมาเขาต้องเห็นว่ารถเราจอดอยู่หน้าบ้าน ขับรถพลืดหายไปอ่ะทุกคนหายไป และทีนี้อ่ะแม่เขาอ่ะเขาบอกว่าเออ ให้กลับไปบ้านนะเดี๋ยวแม่จัดการเองนะคะเดี๋ยวแม่จัดการเอง ว่าจะเอายังไงจะเอาแบบไหนนะคะทุกคนก็ เวลามาบ้านไม่กล้ามาเว้ยมาคนเดียวไม่กล้ามาเว้ยต้องพาแม่มาด้วย <laughs> ต้องพาแม่เป็นตัวประกันมาเว้ยมาคนเดียวไม่กล้ามาถ้ามารู้ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันต้องวิ่งพ้นบ้านอีกแน่นอนไม่กล้ามาก็เลยพาแม่มาค่ะทุกคนพาแม่มาทีนี้ก็มานั่งคุยอ่ะทุกคนมานั่งคุยกัน อืมคุยกันแล้วก็ให้มันเด็ดขาดกัน แต่เรื่องอย่างนี้นะคะทุกคนมันไม่ไม่มีทางคนเจ้าชู้นี่มันไม่มีทางที่จะหยุดนะคะมันไม่ได้หยุดมันก็ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะทุกคนมันก็ไปเรื่อยเปื่อยของเขาอะแหละอืม แต่ว่าของแอดนี่คือยังไงอ่ะ คืออยู่กันมานานนะคะร่วม ทุกข์ร่วมสุขนะคะจนลูกนี่โตอะไรกันแบบนี้นะคะทุกคนผู้ชายนะผู้ชายที่เป็นแบบนี้นะส่วนมากงานไม่ค่อยเก่งนะงานงานงานทุกอย่างนะคะงาน ที่ว่าเป็นผู้นำอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยจะได้เป็นผู้นำนะคะทุกคนนี่พูดเรื่องจริงนะ พวกเจ้าชู้นี่ส่วนมากไม่ใช่ผู้นำ ของครอบครัวนะ เรานี่แหละเป็นผู้นำเราแข็งเราเก่งกว่านะคะเราเก่งกว่าเราไม่ใช่ว่าจะเก่งกว่าแต่ว่าเราเรารู้มากกว่าเขาว่าจะจะต้องทำอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะมันส่วนมากร้อยทั้งร้อยอ่ะทุกคนคนเจ้าชู้นะ คนเจ้าชู้นี่นี่คือเรื่องจริง สังเกตดูได้เลย อืม ไม่รู้อะไรอ่ะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นมีปัญหามาให้ครอบครัวตลอดนะแต่ถ้าคนที่ใจ คนที่มีจิตใจที่ไม่หนักแน่นนะไม่คิดถึงลูกไม่คิดถึงอะไรหลายๆอย่างที่เราร่วมต่อสู้กันมานะเราต่อสู้มากว่าจะได้มาถึงจุดนี้นะ ส่วนมาก จะเลิกกันค่ะทุกคน แต่บางครั้ง เราก็ปล่อยวางไปบ้างอะไรไปบ้างนะเราคิดถึงครอบครัวแต่ตอนนี้ คือคิดอย่างเดียวว่าเราก็ต้องอยู่กันจนตายจากนั่นแหละ แต่ก็ตายจากกันแล้วจริงๆนะคะทุกคนเขาก็ เสียชีวิตไปแล้วนะคะเออแอดไม่ได้ไปฟันหัวเขานะ <laughs> อยากคิดอะไร <laughs> เออพอถึงคราวบทนั้นแหละทำเวรทำกรรมมาเยอะนะอายุเขา อายุเขา เขาไม่ค่อย ไม่ตายไปอายุนี่ ประมาณห้าห้าสิบ ห้าสิบกว่าปีเองนะคะทุกคนห้าสิบเอ็ดปีมั้ง ถึงหรือเปล่าน่าจะไม่ถึงประมาณนั้นนะอายุยังน้อยเลยนะคะทุกคนที่เขาไอ้นั่นไปอ่ะ อืม เราก็อย่าไปคิดมากนะคะทุกคนมันมันจะหักก็ให้มันหักไปนะคะแต่ถ้าเรายอมได้เราก็ยอมนะคะทุกคนเออ เพื่อครอบครัวของเรานะคะกลับมาการมีครอบครัวที่อยู่ครบนะคะครบพ่อแม่ลูกนี่เป็นอะไรที่สุดยอดค่ะทุกคนเป็นอะไรที่สุดยอดถึงบางครั้งนะเขาจะเละเทะไปบ้างนะแต่ อย่างน้อยเขาก็เป็น อะไรที่เราปรึกษาได้เราคุยได้หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะคะสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้เขาก็ มีส่วนดีนะคะ อ่าตอนอยู่ด้วยกันนี่ทะเลาะกันหัวฟัดหัวเหวี่ยงอ่ะทุกคนทันอะไรสากกระเบือก็ลอยนะคะกระทะนี่บอกแล้วยุบกันเป็นลูกๆนะพอถึงเวลาที่เขาไปแบบไม่ไม่กลับมาเลยเนี่ย เราจะคิดได้เยอะนะคะทุกคนคิดได้เยอะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันมันหลายๆอย่างนะเราคิดได้เยอะนะคะทุกคนคิดได้เยอะตอนที่เราต้องมารับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง ด้วยตัวคนเดียวเนี่ย เราจะมีความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นมาว่ามีนะคะมีอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีนะคะไปมีผัวใหม่นะคะทุกคนผัวแรกนะผัวเดียวเมียเดียวนะ แน่นอนค่ะทุกคนไปมีคนใหม่หรือว่าคนที่เท่าไหร่แอดว่าคงจะไม่เหมือนไม่เหมือนคนแรกอะทุกคนไม่เหมือนแน่นอนนะอืมอย่างน้อยๆเราก็เริ่มกันมานะคะตั้งแต่ ซื้อบ้านซื้อรถมีโน่นมีนี่มีนั่นเราก็ร่วมทำกันมาด้วยกันแล้วมันก็เรื่องจริงนะตอนที่เราลำบากอย่างเงี้ย เขาจะไม่มีจุดตรงนี้เข้ามายุ่งเลยคือมุ่งงานให้เฉพาะครอบครัวอย่างเดียวเลยนะคะให้ลูกให้ครอบครัวแต่พอครอบครัวเริ่มสบายนะคะทุกคนครอบครัวเริ่มสบายตอนนั้นแหละตอนที่ เขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วเหมือนกับคิดว่าเออกำไรชีวิต เออเขาคิดว่ากำไรชีวิตแต่เราเราไม่ได้คิดนะว่ากำไรชีวิตแต่นั่นคือ <laughs> คืออะไรกับชีวิตของเรานรกนะคะนรกกับชีวิตของเรานะคะการที่ ผัวไปมีเมียใหม่ผัวไปมีกิ๊กผัวไปมีเมียน้อยเสียอย่ามาคิดนะคะว่าจะอยู่ด้วยกันสองคนไม่ต้องมาคิดอยู่ตรงนี้เขาก็รู้ว่ายังไงตายเป็นตายยังไงเอสก็ไม่เอาการที่จะมีเมียน้อยอยู่ทั้งเมียโน้นมาเมียหลวงแล้วก็ไปเมียน้อยมาเมียน้อยแล้วก็ไปเมียหลวงนี่ไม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 ่มีทางไม่มีทางไม่ขึ้นเด็ดขาดผู้หญิงเรามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะทุกคน <laughs> นี่มาเล่านะนี่นี่ของแอดนะถึงของใครเตียงหักนะคะ อ่าถ้า สมมุติ ว่าคุยกันได้นะคะครั้งที่หนึ่งก็แล้วครั้งที่สองก็แล้วเอ่อครั้งที่สามก็แล้ว ไม่ต้องมีแค่สามกับทุกคนสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยกันนะขนาดว่าสากกระเบือก็เอาไม่อยู่มีดไล่ควันแล้วก็เอาไม่อยู่นะคะกระทะมาก็เอาไม่อยู่สารพัดที่จะ ที่จะ ทุกๆอย่างที่ระดมระดมเข้าไปนะระดมทุนไปให้นะ แอดว่ามันไม่ใช่ <laughs> นี่ พอมาเล่าอย่างนี้แล้วแอดพอนึกถึงอดีตที่ผ่านมานะแอดก็ขำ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 ตัวเองนะคือไม่ยอมยังไงก็คือไม่ยอมเป็นตายยังไงก็คือไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดนะคะทุกคน คือ ยังไงก็ตอนต้องนึกถึงว่าตอนที่จีบกันรักกันนะคะทุกคนยังไงก็ต้องตายจากกันไปข้างหนึ่งจะตายช้าตายเร็วไม่รู้นะคะผลสุดท้ายก็ตายจากนะคะทุกคนตายจากแต่ก่อนที่จะตายจากนี่เหงื่อไหลใครย้อยเหมือนกันนะคะทุกคนเที่ยว เที่ยวอ่า ตามหานะคะเที่ยวตามเที่ยวหาหาเจอเจอแล้วเดี๋ยวต้องเจอนาทีนั้นไม่ได้อายใครค่ะทุกคนเลือดขึ้นหน้า <laughs> เลือดขึ้นหน้าไม่อายใครทั้งนั้นใครจะเป็นจะตายไม่รู้ไม่เกี่ยวอยู่เป็นร้อยก็ไม่สนใครจะอยู่สักร้อยคนก็ไม่สนนะคะเอายังไงก็ยังเป็นไงก็เป็นกันแหละนะคะแต่ ให้คิดนะคะทุกคนให้คิด กลับไปคิดกลับไปคิดถึงครอบครัวที่เราเคยสร้างกันมาเคยร่วมสร้างกันมาเคย ทุกอย่างนะคะเออถ้าเป็นผ้าห่มผืนก็คนละครึ่งอ่ะทุกคนนะคะเราร่วมกันมาสร้างโต๊ะเนื้อสร้างตัวกันมานะคะเออนิดนิดหน่อยหน่อยก็ ยอมยอมกันไปค่ะทุกคนไปมีใหม่ก็ เชื่อ เชื่อเชื่อแอดได้เลยนะคะ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะบางทีไปไม่ได้ตั้งใจเอาจริงหรอกค่ะทุกคนไปเพื่อความสบายใจแล้วก็กลับบ้าน แต่นี่ไม่ให้กลับบ้านมาไม่ได้แบบนั้นไม่ให้มาเด็ดขาดเออไม่ให้มา อย่างน้อยถ้าจะมาก็ต้องก็ต้องก็ต้องมีตัวช่วยมาล่ะ มามาก็ แค่นั้นนะทุกคน นะเราเป็นผู้หญิงนะคิดถึงครอบครัวเยอะนะคะคิดถึงลูกนะคะคิดถึงอ่า ครอบครัวลูกไหนจะต้องเรียนมั่งอะไรบ้างภาระมีเยอะนะคะทุกคนอืมหลายหลายหลายอย่างหลายหลายเรื่องนะคะทุกคนนะเออ อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสเอาเอาเอาตรงนี้มา ให้ทุกคนได้ฟังนะเอาเรื่องจริงของเอสมาเล่าให้ฟังโอ้ยเยอะค่ะทุกคนเยอะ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 มากมาก <laughs> แล้วส่วนมากนะผู้หญิงเรานะ ร้อยทั้งร้อยอ่ะ นะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะผัวไปมี เมียก็ไปมีด้วยบางทีผัวไม่เที่ยวผัวไม่เจ้าชู้แต่เมียเป็นนะคะอืมเมียนี่มีใหม่ ออกไปสักแป๊บแป๊บครึ่งชั่วโมงชั่วโมงแล้วก็กลับมาบ้านส่วนผัวก็ไม่ได้รู้นะคะเออออกไปกับกิ๊กกับกั๊กไปเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน มีจริงๆยุคนี้ไม่ได้ว่าจะพูดใส่ร้ายอย่างนู้นอย่างนี้นะนี่แอดเห็นกับตาของแอดเองถ้าไม่เห็นแอดจะไม่พูดให้มันเกินนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะครอบครัวนะคะมาที่หนึ่งเชื่อแอดไม่ต้องเชื่อใครนะคะอย่าไปเลิกนะคะอย่าไปเลิกอย่าไปเลิกไม่ต้องเลิกทนอยู่กันค่ะทนอยู่ หน้าไม่มองก็ไม่เป็นไรพูดไม่พูดก็ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องอยู่เวลาเรียกใช้ทำงาน <laughs> เวลาเรียกใช้ทำงานนี่อันนี้อันนี้ต้องใช้นะคะทุกคนกลับมานี่เราต้องใช้ใช้ใช้นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอ่ะเอออย่างน้อยๆเขาทำเขาเขาเขาก็ทำ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ทุกคนเขาถือว่าทำให้ครอบครัวทำให้ลูกของเขานะคะเออเขามีลูกแต่ถ้าเราได้ผัวใหม่มานะ ไม่มีลูกไม่มีเต้าด้วยกันนะคะ ทุกคนกลับมานี่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย น้อยคนนักนะคะ น้อยคนนักที่จะรับได้ ถ้าคนที่เอ่อคนที่เจอคนที่ดีนะคะ ถ้าเราไปเจอคนที่ดีก็โอเคก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าเจอคนไม่ดีแล้วจะยิ่งหนัก นี่แอดเห็นหลายๆตัวอย่างนะคะ เห็น เจอเยอะแยะไม่งั้นแอดพูดไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็มาคุย แต่เพียงเท่านี้นะคะ นี่รุ่นเรานี่ผัว อืม เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใครนะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้แหละ อยู่ตั้งแต่สาวๆกันจนมายันแก่นี่พอมาพอแก่แล้วจะมาทิ้งได้ไงอะไรแบบนี้เราก็คิดไปอย่างนั้นนะคะ ทุกคน อืมเราก็ต้องทนอยู่กันไปแบบนี้แหละตายเป็นตายเอาเอากันให้รู้แล้วรู้ เอาได้รู้กันไปข้างหนึ่งค่ะทุกคนนะคะ อดทนนะคะ เป็นผู้หญิงต้องอดทน อดกลั้น อดหลายๆเรื่องหลายๆหลายๆเรื่องอะนะทุกคนบางคนที่โทรมาปรึกษาด้วย ว่าเนี่ยผัว ไปมีเมียน้อยนี่ทำยังไงนะคะ ก็เลยบอกว่า ไปวัดไปทำบุญทำใจให้สงบนะคะ ไปถวายสังฆทานอะไรก็ได้อะไรแบบนี้ว่าทำไมเราถึงเอ่อไม่มีทุกข์นะคะผัวเป็นแบบนั้นแล้วไม่มีทุกข์ใครบอกว่าไม่มีทุกข์ก่อนจะมานั่งหน้าบานอยู่แบบนี้นั่งแบบสบายใจนี่ ไม่รู้เท่าไหร่ต่อสักเท่าไหร่นะคะไล่กันเหมือนกับไปเหมือน <laughs> เหมือนไล่ยิงกันนั่นน่ะทุกคนเหมือนเหมือนไล่หมูอ่ะอ่าใช่ไหมเออ ไปกันเป็นพรวนล่ะทุกคนเอ้ยบอกให้ อืม ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็มาพูดแต่เพียงเท่านี้นะคะเออเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ